เลย
หรอ
ปกติเราไอ้นี่เขาตลอดไง
ไม่คือพี่วอเล่นจริงใช่ไหมเล่นเล่นแบบแกล้งเหรอ
เออ เล่นจริงค่ะพี่ขอเล่นจริง
ไม่ใช่คือมันหลายๆอันก็เล่นจริงกันอยู่แล้วแต่แบบบทบาทมัน
เออ ไม่หมายถึงว่าแบบเขาเอาลิ้นเอาแบบอะไรเงี้ยไปเลียจริง
เหมือนมันล็อกบทบาท ไม่
อย่าแอป
เพราะไม่งั้นดูไม่จักกะจี
เออ
พี่สังเกตเสียงหนูได้
ไม่มันจุ๊บก็จะกระ
ใช่
พี่วอเอาลิ้น
จีได้
จุบยังไง
แกล้ง
จุบยังไงลิ้น
มันก็จุ๊บไปแบบไล่ๆลงไปแต่
จุบยังไงไม่ไม่เห็นภาพจุบให้ดูหน่อย
ไม่ต้องเห็นนะภาพเมื่อกี้เขาไม่ได้โชว์ไง
ก็เราก็ต้องทำให้ด
มันก็มีนิดหน่อยๆแต่แบบบทบาทมันก็จักรจีดีปกติ
ู มึงเข้าใจกูยังกูถึงต้องตั้งกล้องถ่ายอีพวกนี้ไง พอมันมีกล้องปุ๊บมันก็ไปทำเหี้ยอะไรกูดูตรงนั้นแหละ
ปกติมันก็ไอ้นี่มันก็แบบบทบาทด้วยผมไม่ทำเขา
อ่า
แต่คราวนี้พอมันสลับปุ๊บที่ไม่ชินมันไม่ได้
สลับหมายความว่าไงอ่ะ
มันไม่ได้สลับพี่ยิน
สลับเขาลุกผมปกติผมลุก
เฮ้ย ดูไงอยากคิดถึง
ไม่แล้วที่หนูบอกว่าตอนซีน love scene น่ะ
เออ
หนูบอกว่าหนูจะใส่ลิ้นเข้าไปด้วยอะคืออะไร
อะไร
อ่ะแอปเบอร์ใส่กูละ
เอาแล้วเอาแล้วแอปแล้ว
แอปเบอร์ใส่กูแล้วอีดอกกูกลายเป็นอันนี้แล้วพินอคคิโอแล้ว
เอาไง ถ้าไม่พูดความจริงนี่ไม่ทำให้อีกเรื่องหนึ่งนะพี่วอบอกว่าผมอ่ะ
ฮะ
จะจูบจริงแล้วก็จะเอาลิ้นอ่ะ
ใช่
ดันดันลงไป
จะดันลิ้นเข้าไปเลยคือยังไงอันนี้อยากรู้จริงๆก็ตอนนั้นมึงพูดอย่างนี้กูก็เลยบอกว่ามันเสี่ยวมากกูก็เลยไปบอกทุกคนแล้วว่าฉันมีเรื่องเสี่ยว
พูด ใช่ พี่วอพูด
ผมก็พูดไปเรื่อย
แต่พูดจริงไหม
แต่พูดจริงไหม
ไปจำ พี่ฝนมาไง
เออ
ไปจำพี่
เอาโยนไปอีกแล้วเหรอ
มันเป็นแบบพูดเล่น
ฝนมา ไปจำมา
โยนไปอีกแล้วเหรอ
พี่ฝนบอกว่าเวลาไปจูบกับใครนะดิเอาลิ้นเข้าไปเลย
อืมพร้อมตอบ
ซีนที่หน้าตู้ที่เธอบุกเข้าไปจนแบบว่าพี่แบบว่าฮึบอย่างเงี้ย
เออติดตู้แล้วเออ
ติดตู้อ่ะ มีใครบีบไหม ว่าต้องทำยังไง
มีดิไม่งั้นกล้องจะมารับหน้าเราได้ไง
อืม
เราผลักไปมันก็กล้องนี่โอ้โหผลักไปตรงนู้นกล้องก็ถ่ายไม่ติดถ่ายเสียเวลาอีก
แล้วซีนบนดาดฟ้าล่ะพี่วอ
อืม
มีใครบีบไหม
มีอยู่แล้ว
บีบยังไงบีบว่าอะไรอะ
บีทเป็นช็อตๆเลยว่า
ว่าต้องทำยังไงบ้าง
ใช่ก็ต้องทำไงเพราะว่าซีนนี้จะจูบ
อืม อืม
หรือว่าซีนนี้วีต้องแบบปัดของอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บีบว่าเราต้องเป็น
แล้วตอนหนูแบบบีบคอมือบีบคอเขาว่ามีคนบีบไหม
รุ่นพี่
กูว่าแล้วเขาอยากจะถามซีนนี้อยู่แล้วเข้าใจไหมเพราะว่าแบบเขาขยี้แล้วเขาก็ไหลลงมาเขารู้ทาง
เขาขยี้แล้วเขารู้ทางไอ้นี่ด้วย เราไปจี้ให้ไอ้นี่หนีไม่หลุดเอาแล้ว
ใช่เออ
อ่าไม่มีไม่มี
ไม่ส่วนโก้เขาชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไงส่วนตัวแล้วอะ
กูชอบอีก
นี่ปัดหมอนล่าสุด
ปะนอน
เห็นไหม
ไม่มีไม่มี ไม่มีแต่ว่ามันก็ต้องแบบอย่างนั้นไง ความเป็นรุ่นพี่แบบรุ่นน้องพูดเสียงดังก็เลยแบบ
อย่าร้องอย่าร้องดังเข้าใจไหม
เป็นแบบเสพติดโซตัส
เอออย่าร้องดังไอเด็กปีหนึ่ง